เหนื่อย แต่ต้องยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าเธอต้อง
สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้พบกับน้องเอิญค่ะ โตออโต้คาร์นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยน้องเอิญอยากจะมานำเสนอรถที่เรียกว่าเป็นรถที่ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยค่ะ หลายคนเนี่ยตามหาโดยเฉพาะคนที่แบบว่าอยากจะได้รถที่วิ่งได้ทั้งในเมืองนะคะ แล้วก็สามารถออกต่างจังหวัดได้แบบสบายๆค่ะ โดยเฉพาะเอิญเห็นหลายท่านที่เข้ามาสอบถามเนี่ยก็มีทั้งหลายอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าเป็นเซลล์นะ อันนี้ก็มีหลายคนแบบว่าต้องการรถออกต่างจังหวัดอันเนี้ย อึดถึกแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ เรามารู้จักกับเขาเลยดีกว่าค่ะ กับคันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ใช่ไหมเอ่ย ปี สองพันสิบเจ็ด ถูกต้องแล้ว <laughs> แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ minor change แล้วอ่ะเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ เราขอเริ่มเออขอเริ่มจากเรื่องสีก่อนดีกว่าเนาะสำหรับสภาพของสีเนี่ยคือสภาพดีมากแล้วก็สี คันนี้คือเป็นสีที่แบบนิยมมากๆนะคะอ่ะเรามาดูด้านหน้ากันเลย สำหรับรุ่นนี้เนี่ยที่บอกว่า minor change ก็คือเขาจะออกแบบกระจังหน้ามาใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครเมียมที่พาดยาวตั้งแต่บริเวณของไฟหน้าด้านขวานะคะไปถึงด้านซ้ายตรงนู้นเลยนะคะ ก็สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ช่องลมด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ บริเวณไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนเป็น multi-reflector นะคะ แล้วก็มี daytime running light มาให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามนะคะ เรามาดูด้านข้างกันต่อเลย อ่าแอบบอกว่ารุ่นนี้ถ้ามองเห็นด้านในหรือเปล่าไม่รู้เอิญเห็นแล้วก็คือภายในเนี่ยเป็นสีเบจด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้มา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 ดูมาดูยางกันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะได้ยาง ยี่ห้อดันลอปเลยค่ะ แล้วก็ขนาดก็คือ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก สภาพยางเอิญให้สักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูจากดอกยางแล้วยังลึกยังคม ก็สามารถวิ่งได้ต่อนะคะ ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนก็ได้เนาะ แล้วก็ เห็นแม็กแบบนี้สี two-tone ได้มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ได้แม็กอลอยขอบ สิบหก ด้วย หน้าสีบอลปัดเงา แล้วก็ร่องสีเทาเข้มค่ะ ส่วนของอด้านข้างตัวนี้แอบเห็นว่าเขามีสัญลักษณ์บอกด้วยนะว่าเครื่องยนต์ของคันนี้คือเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ ด้วยค่ะและเป็นเครื่องยนต์ปัจจุบันเครื่องยนต์ใหม่เลยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ บริเวณของด้านข้างเนี่ยการตกแต่งก็ยังตกแต่งด้วยโครเมียม ไม่ว่าจะเป็นขอบของประตูด้านล่างนะคะพาดยาวไปถึงด้านหลังค่ะ แล้วก็มือจับปกติมือจับนะคะ ก็ถ้าเป็นโครเมียมก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมด แต่อันนี้เขาตกแต่งให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ จะเป็นลักษณะแบบกราบโครเมียมนะมาเป็นเส้นสวยงามเลยค่ะ ดูโฉบเฉี่ยวเนาะ มาต่อค่ะ ด้านหลังเลยนะคะนี่สำหรับกระจกด้านหลังก็มีระบบไล่ฝ้าให้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยค่ะอ่าแล้วก็ลูกเล่นของเขาก็เหมือนเดิมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะก็จะมาพร้อมกับโครเมียมที่บริเวณของมือจับที่เปิดประตูฝาท้ายแล้วก็แอบเห็นว่าด้านในของไฟนะคะก็มีโครเมียมด้วยทำให้ดูแบบดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะอ่านี่เขาก็บ่งบอกว่าเขาคือ Toyota Corolla Altis รุ่น หนึ่งจุดหก จี ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเอิญจะเปิดฝาท้ายให้ดู เดี๋ยวนะคะรอสักครู่หนึ่ง กุญแจนะคะ <laughs> ลืมหยิบกุญแจกุญแจอยู่ที่ตากล้องเรานี่เองนะคะ อ๋อก็แสดงว่าเปิดด้วยรีโมทได้ใช่ไหมโอเคนะคะก็นี่ค่ะด้านท้าย ก็ถือว่ากว้างนะเนี่ยอย่างที่เอิญบอกไปนะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่ยอดนิยมมากๆนะคะคือสามารถใช้งานได้ทั้งในตัวเมืองหรือต่างจังหวัดเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ย โดยเฉพาะอาชีพที่เป็นเซลล์นะคะนิยมใช้รุ่นนี้กันมากๆนะคะก็เวลาเรา เดินทางไกลอาจจะต้องมีสัมภาระสัมภาระกระเป๋าเดินทางใส่ได้นะกระเป๋าเดินทางเนี่ยใบใหญ่ก็ใส่ได้เลยนะคะ สภาพของด้านหลังเนี่ยยังดียังใหม่เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะ โอเคเปิดฝาท้ายมา ก็ พูดถึงเรื่องของสภาพก่อนดีกว่า สภาพเดิมๆเลยนะคะยังมีแบบเนี่ยรอยซีลที่เป็นสีไข่ไก่นะก็ยังอยู่ครบทุกอย่างเลยนะคะท้ายเดิมๆค่ะแล้วก็มียางอะไหล่มาให้นะคะยางอะไหล่ก็ยังสภาพใหม่อยู่แล้วก็พวกอะไหล่แม่ลงแม่แรงยังอยู่ครบนี่ให้ดูกันเลยอย่างนี้นะคะ ก็ ถือว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเอิญจะพาไปดูข้างในกันบ้างดีกว่าเพราะว่าคันนี้เนี่ยด้านในอ่ะสีสัน น่าสนใจมากเลยก็คือได้สีเบจด้วยนะคะมาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างมา แหม นั่งข้างในนะแอบเปิดแอร์เย็นไปหน่อยนะคะเห็นเห็นผมไหมคะปลิวจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์นิดนึงนะคะคืออยากจะบอกว่าแอร์ของ Toyota เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะเย็นแป๊บเดียวนี่เฉียบแน่นอนอะเรามาพูดถึงเรื่องอะไรก่อนดีเริ่มจากเรื่องของโทนสีด้านในนะคะคือความโดดเด่นของเขาเนี่ยเห็นสะดุดตาแน่นอนค่ะคนที่ชอบความหรูหราแล้วก็ เวลานั่งเรารู้สึกแบบโล่งโปร่งสบายไม่อึดอัดเนาะคันนี้ตอบโจทย์ค่ะเพราะว่าเขาจะใช้โทนสีเบจนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าเป็น two-tone มีสีดำด้วยนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีเบจแล้วก็เบาะได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายไม่ค่อยเก็บฝุ่นนะคะอันเนี้ยแล้วก็สภาพเบาะยังดียังใหม่อยู่เลยค่ะยังแน่นๆอยู่เลยนะคะแล้วก็ เรื่องของสีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาะที่เป็นสีเบจแล้วก็หลังคงหลังคาก็คือสีเบจหมดเลยทำให้รู้สึกแบบว่านั่งแล้วมันแบบผ่อนคลายนะคะเดี๋ยวเอิญอ่ะขอพูดเรื่องเรื่องของฟังก์ชันด้านหน้าก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวจะนั่งด้านหลังด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่ารถ Toyota Corolla Altis ถ้าลูกค้าลองสังเกตดีๆทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นรถที่แท็กซี่จะนำมาใช้ ทำไมถึงเขาเอามาใช้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่า รถเนี่ยมีความทนมีความอึดอย่างที่เอิญบอกและที่สำคัญคือประหยัดด้วยและต้องนั่งสบายนะคะเดี๋ยวเอิญอ่ะจะไป confirm ให้ข้างหลังแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานของเขาดีกว่า แอร์เนี่ย โซนด้านหน้าตรงกลางนะคะก็จะเป็นแอร์แบบลักษณะแบบทั่วๆไปแต่ความที่เอิญชอบก็คือด้านข้างนะคะจะเป็นเป็นกลมๆนะเดี๋ยว pan ให้ดูนะคะเดี๋ยวกล้อง pan ดูเนาะมันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบรถสปอร์ตนิดนึงนะคะทำให้ดูแบบ ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านแล้วนะคะเป็นพวงมาลัยสีดำแต่เขาไม่ได้ดำสนิทนะตรงกลางก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงินหรือสี silver เองค่ะ คันนี้เป็น multifunction แล้วนะคะพวงมาลัยก็มีฝั่งซ้ายมือค่ะเป็นการปรับเรื่องของการเร่งเสียงเบาเสียงเพลงนะคะหรือว่าจะปรับโหมดต่างๆอยากจะฟัง เอฟ เอ็ม วิทยุต่างๆหรือ ซีดีก็ได้นะคะ มีอะไรอีกอ่ะอันนี้ไม่บอกไม่ได้ค่ะคันนี้เป็น push start แล้วนะคะไม่ใช่กุญแจแบบเสียบแบบสมัยก่อนๆนะคะอันนี้เป็นสมัยใหม่แล้วนะคะเป็นปุ่ม push start ค่ะแล้วก็ทางด้านขวามือ ถัดมาจากปุ่ม push start เนี่ยแล้วก็จะมีที่ปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยค่ะบริเวณแผงประตูนะคะก็ สีสันสวยงามนะคะเข้ากับตัวรถเลยนะคะเป็นสี two-tone สีดำแล้วก็ตัดสีเบจค่ะ กระจก สีด้านนะคะก็ปรับไฟฟ้าแต่ว่า auto ที่เฉพาะคนขับเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นระบบ central lock เรียบร้อยแล้วนะคะ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยด้านบนเนี่ยเอิญถือว่าสะอาดเรียบร้อยมากๆนะคะไม่มีร่องรอยว่า กาวสองหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเลยนะคะก็ สื่อให้เห็นเลยค่ะว่าเจ้าของเดิมอ่ะดูแลรถดีสภาพดีมากไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือว่าเบาะรวมถึงพวงมาลัยด้วยนะคะยังใหม่มากๆค่ะ บริเวณคอนโซลกลางถัดลงมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ media ต่างๆวิทยุที่ฟังเพลงนอกจากจะปรับที่บริเวณของพวงมาลัยคนขับแล้วนะคะก็สามารถปรับตรงกลางนี้ได้นะคะเป็นแบบระบบดิจิตอลนั่นเองค่ะแล้วก็มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้เรียบร้อยนะคะถัดลงมาด้านล่างค่ะเป็นการปรับแอร์รุ่นนี้ยังเป็นระบบของ manual อยู่แต่ว่าสามารถปรับได้หลายระดับองศาจะเป็นฝั่งซ้ายนะคะปรับองศาของแอร์หรือว่าช่องตรงกลางนะคะเป็นการปรับความเย็นคือระดับ หนึ่งถึงสี่ เลยและขวาสุดคือปรับน้ำยาแอร์นั่นเองค่ะ ด้านล่างลงมาอีกนิดนึงค่ะเป็นช่อง power outlet ค่ะ ไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้เลย แล้วก็มีช่องที่สามารถวางพวก เหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ถัดมาเป็นเกียร์นะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเกียร์ออโต้นั่นเองเป็นแบบเกียร์ขั้นบันไดนะคะ แล้วก็เบรกมืออยู่ตรงกลางค่ะ ช่องวางแก้วน้ำมีให้สองตำแหน่งค่ะ บริเวณของช่องใส่ของอ่ะเอิญอาจจะแจ้งนิดนึงว่าช่องใส่ของอาจจะไม่ได้ใหญ่มากมายนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเรามีเก๊ะอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ แต่ว่าช่องตัวนี้เนี่ยเขาก็มีสองชั้นนะ วางของได้ลึกอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการวางแขนแบบนี้เวลาเราขับรถก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็ ความปลอดภัย แอร์แบ็กคันนี้มีรอบคันค่ะ รวมถึงลำโพงคันนี้เนี่ยฟัง สบายแน่นอนคุณจะนั่งหน้าหรือนั่งด้านหลังนะคะ ก็ได้ยินเสียงเพลงเพราะๆนะคะ เพราะว่าลำโพงมีให้หมดทั้งหมดหกตำแหน่งค่ะ อ่ะ ด้านหน้าก็ ถือว่าฟังก์ชันให้มาครบใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะ แต่ว่าให้มาครบทุกอย่างแล้ว ตอนนี้เราไปดูด้านหลังกันดีกว่าเนาะว่าคันนี้เนี่ยนั่งด้านหลังแล้วจะสบายขนาดไหนมาค่ะ เห็นไหมคะด้านหลังเนี่ยโหนั่งแล้วแบบ สบายอ่ะ สบายจริงๆค่ะลูกค้าอันนี้เอิญเอิญ confirm เลยนะคะเพราะว่าด้วยสีของรถภายในที่เป็นสีเบจเนี่ยทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายอยู่แล้วแล้วก็หลังหลังคาเขาเนี่ย สูงเหมือนกันนะเนี่ยยังเหลือพื้นที่ที่บริเวณศีรษะค่อนข้างเยอะเลยนะคะไม่อึดอัดแน่นอนค่ะแล้วก็บริเวณของเข่าเนี่ยยังเหลือพื้นที่เยอะ ก็คนที่ตัวสูงกว่าเอิญแบบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็ยังนั่งสบายๆนะคะสภาพเบาะโอเคเยี่ยมมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังเนี่ยเบาะยังแน่นอยู่แน่นอนไม่มีรอยของอ่าริ้วรอยยับหรือว่ารอยแตกไม่มีนะคะแล้วก็ด้านหน้านะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องชาร์จแบตให้เราด้วยมี ยู เอส บี ให้สองช่องเลยแล้วก็ด้านหน้าบริเวณหลังของเบาะคนขับแล้วก็คนนั่งหน้าเนี่ยเราก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะคะโอเคเรียกว่า ครบคันนี้ แล้วไปดูราคากันดีกว่าว่าถ้าได้ยินราคาแล้วลูกค้าจะ บอกว่าคุ้มค่าขนาดไหนเพราะว่าคันนี้เนี่ยนอกจาก ฟังก์ชันที่มีมาให้ครบแล้วก็ภายในนั่งสบายขนาดนี้แต่ราคาถูกมากๆค่ะเดี๋ยวไปดูกันด้านหน้าแล้วก็ไปดูห้องเครื่องด้วยค่ะ จริงๆแล้วเอิญไม่อยากพูดเยอะเลยค่ะอยากให้กล้องเนี่ยได้เห็นให้ภาพฟ้องเลยดีกว่าว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยใหม่เอี่ยมแล้วก็ได้เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ แบบนี้ด้วยนะคะก็ สภาพเครื่องยนต์เดี๋ยวเอิญมา confirm ให้อีกทีดีกว่านะคะเผื่อลูกค้าเนี่ยยังไม่มั่นใจนะคะเอิญบอกเลยค่ะว่าสบายใจได้แน่นอนค่ะเพราะว่ารถของทางโตออโต้คาร์เนี่ยเราคัดสรรมาคัดสภาพเกรด A ทุกคันค่ะแล้วก็คันนี้ด้วยนะคะคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เห็นในภาพเลยค่ะว่าแห้งไม่มีน้ำมันเยิ้มแน่นอนกล้าการันตีซูมเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าในเรื่องของจุด mark ต่างๆจากโรงงานก็ยังอยู่จุดเดิมนะคะ แล้วก็หัวโช้คนี่นะคะก็เม็ดอาร์คเรียงสวยงามจากโรงงาน แล้วก็คานด้านซ้ายด้านขวาตรงกลางนะคะเนี่ยเลขสามอะไรพวกนี้นะคะยังอยู่เลยค่ะรูต่างๆก็ยังอยู่กลม ด้านบนบ้างดีกว่า ฝากระโปรงน็อตด้านในด้านบนตรงนี้เดิมๆไม่เดิมไม่ไม่มีร่องรอยของการไขนะคะลิ้นพันแล้วนะคะแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะเห็นไหมคะก็รูต่างๆก็ยังกลมสติกเกอร์มอกอยู่ที่เดิมนะคะ ตะเข็บอะไรอย่างเงี้ยโอ้สู้มือเหมือนเดิมเลยค่ะนะโอเคสำหรับเครื่องยนต์ของเรานะคะเรามาพูดถึงเรื่องของกำลังของเขาดีกว่านะคะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าค่ะนะคันนี้เนี่ยประหยัดแน่นอนค่ะแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารถรุ่นนี้คือ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เป็นรุ่นที่ Minor Change แล้ว และก็เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะสำหรับ Altis เนี่ย อึด ถึกทนแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ทั้งตัวเมืองคล่องตัวนะคะแล้วก็ออกต่างจังหวัดได้ไม่เหนื่อยค่ะเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ยังมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าด้วยนะคะภายในนั่งสบายมากเอิญ confirm เลยค่ะใครที่กำลังมองหารถ ที่ตอบโจทย์แบบนี้ได้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัดรีบติดต่อเข้ามาได้เลยแอบกระซิบบอกก่อนนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเป็นรุ่นที่ยอดฮิตสุดๆโดยเฉพาะสีนี้สีบรอนซ์นะคะหลายคนตามหานะคะตอนนี้เนี่ยถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด ค่ะหรือ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะแล้วก็ ช่องทางที่ลูกค้าดูอยู่ตอนนี้ก็คือ YouTube นะคะก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพราะว่าน้องเอิญแล้วก็น้องเก๋เนี่ยจะมารีวิวรถสวยๆคุณภาพเกรด A คัดมาทุกทุกคันนะคะแล้วก็ราคาพิเศษด้วยอ่ะยังไม่ได้บอกราคาเลยนะคะคันนี้ราคาลืมไปได้ยังไงนะคะเพลินไปหน่อยนะคะบอกถึงความคุ้มค่าฟังก์ชันของเขาแล้วราคาเราไม่บอกไม่ได้ค่ะเพราะว่าถูกมากๆค่ะเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครสนใจเมื่อกี้เอิญบอกเบอร์ไปแล้วนะคะหรือเบอร์ทางด้านล่างนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะแล้วก็ยังมีช่องทางอื่นด้วยนะคะไม่ว่าหน้าไม่ว่าจะเป็นหน้า Facebook Fanpage หน้าเว็บไซต์ Instagram TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดค่ะนะคะแต่ว่าถ้าท่านไหนสะดวกอยู่ใกล้ๆหรืออยู่ในกรุงเทพนะคะปริมณฑลก็แวะมาได้ค่ะที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ตั้งอยู่ที่เส้นกาญจนาตรงข้ามสมาคมชาวปักใต้ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะน้องเอิญลากันไปก่อนกับคันนี้เลยย้ำอีกครั้งหนึ่งกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด รุ่นที่ Minor Change แล้วค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เหนื่อย แต่ต้องยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าเธอต้องมีคนที่เอาใจกันมาและเข้าใจ เรื่องฉันไป ไม่ทำร้ายกันอีก เท่าที่ผ่านมา น้ำตาเสียไป ให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนพอลงเอยจบก็เหมือนกัน คือฉันจริง เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไป อย่างนั้น